อ้าวกราบสวัสดีนะครับผมก็เดี๋ยวอันดับแรกครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงแนะนำนะครับ การเปิดเซิร์ฟสำหรับค่ายสองค่ายนี้นะครับ ข้อแตกต่างกันมันเป็นอย่างไร หลายคนสงสัยคนไม่รู้เอ้ยค่ายนี้ดีหรือเปล่าค่ายนี้มันยังไงโอเควันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ว่าสองค่ายนี้มันแตกต่างกันยังไง ผมเคยใช้มาทั้งสองค่ายเลยโอเคครับมาดูในส่วนของค่ายเหลืองก่อนเลย ก็คือค่ายเหลืองค่ายนี้นะครับค่ายเหลืองมันดียังไงครับค่ายเหลืองมันดีคือว่ามันมีเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์การที่มีเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์แน่นอนครับ ping ของเซิร์ฟเวอร์ ping ของเซิร์ฟเกมเนี่ยมันจะน้อยมากมันจะวิ่งอยู่แค่ สามสิบถึงหกสิบ ไม่เกินนี้นะครับข้อดีของมันนะฮะก็คือมีเซิร์ฟเวอร์ตั้งอยู่ที่สิงคโปร์แล้วก็ ping น้อยนะครับ ข้อเสียของค่ายนี้คือ หนึ่ง เลยไม่สามารถเอ่อ set bot kill feed set bot ต่างๆได้ผ่าน Discord นะครับแล้วก็ข้อเสียที่ร้ายแรงที่สุดที่เจอกันตอนนี้ก็คือข้อมูลผู้เล่นหายสาเหตุที่ข้อมูลผู้เล่นหายก็คือว่าระบบของเว็บเนี่ยคือมันจะสะสมข้อมูลอย่างเช่นการสร้างบ้านนะฮะสร้างบ้านฟาร์มของเก็บของใส่กระเป๋าเก็บของใส่คลังต่างๆข้อมูล Database มันจะเยอะขึ้นข้อมูลเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วพอเรารีเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะ ทำการ ประประมวลผลในการบันทึกข้อมูล ไม่ได้นะครับทำให้ Database ของค่ายเนี่ยเสียหายแล้วก็เราก็จะไม่สามารถดึงข้อมูลผู้เล่นออกมานะครับต่อให้เขามีไฟล์ backup มาให้แบบนี้ ผมลองดูแล้วนะฮะผม restore กี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งข้อมูลมันก็กลับไปวันแรกที่เราเล่นนะฮะ ต่อให้ผมเปิดวันที่ยี่สิบสาม แต่ว่าผมเล่นเล่นมาเนี่ยข้อมูลผมหายวันที่ ยี่สิบเจ็ดผมต้องการ backup วันที่ยี่สิบหก ผมกด restore วันที่ยี่สิบหก ข้อมูลผมวันที่ยี่สิบหกไม่มาครับ มันจะมาอีกทีวันที่ยี่สิบสามซึ่งผมเจอมากับตัวผมสามารถพูดได้เพราะว่าผมเจอมากับตัวข้อเสียของค่ายสีส้มเนี่ยก็คือมันจะเป็นแบบนี้โอเคครับเราก็มาดูค่ายสีฟ้ากันบ้างครับค่ายนี้สีฟ้านะครับเป็นค่ายที่ผมใช้เปิดเซิร์ฟ พี วี พี อยู่นะครับข้อดีของมันก็หลากหลายครับข้อดีหนึ่งสามารถเชื่อมต่อ Kill Feed ได้ Kill Feed คืออะไร Kill Feed ก็คือนี่ฮะแบบนี้ฮะการทำ Kill Feed ก็คือ เนี่ย Kill Feed สามารถดูได้ว่าใครยิงจากตรงไหนตำแหน่งอะไรพิกัดเท่าไหร่ นะฮะก็ใช้ปืนอะไรยิงใช้ปืนอะไรฆ่านะครับสามารถ setting ได้ในส่วนนี้ก็ไปเซตกันเอาเองนะครับผมไม่สามารถบอกได้นะฮะแอดมินสามารถดู kill log ของ ผู้เล่นได้ใครยิงจากพิกัดเท่าไหร่ใช้ปืนอะไรยิงจุดไหนยังไงแอดมิน log คือเสกอะไรพิมพ์อะไรแชทใครคุยอะไรในแชทคุยยังไงเข้าออกเซิร์ฟใครเข้าออกใครเปลี่ยนชื่อเกมคือสามารถ setting ได้นะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับข้อดีของมันข้อดีต่อไปก็คือสามารถสร้าง safe zone ได้นั่นเองการสร้าง safe zone ทำยังไงนี่ฮะในส่วนนี้เลยครับการสร้าง safe zone นะจะมีบอกต่างๆอันนี้คือผมแปลภาษาไทย ให้เข้าใจง่ายนะฮะเออไม่ใช่สิแล้วแล้วแล้วก็ข้อดีนะฮะข้อดีขั้นต่อไปคือมันไม่มีทางข้อมูลผู้เล่นสูญหาย ต่อให้จะรีเซิร์ฟเท่าไหร่สร้างบ้านกันมหาศาลข้อมูลผู้เล่นจะไม่มีทางสูญหาย ถ้าเปิดกับค่ายนี้นี่คือข้อดีของมันทั้งหมดประมาณนี้ ข้อเสียของมันคืออะไร เท่าที่ผมเปิดเซิร์ฟกับค่ายนี้แล้วผมเจอนะครับก็ข้อเสียของมันหนึ่งเลย ping สูง ping สูงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ตั้งอยู่ที่ออสเตรเลีย มันไม่มีเซิร์ฟเวอร์ที่สิงคโปร์นะครับเพราะว่าเหมือนจะเขาไม่เปิดหรือว่าเซิร์ฟเวอร์มันเต็มหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเพราะว่าสิงคโปร์มันไม่มี ตอนนี้ที่ใกล้สุดก็คือจะเป็นออสเตรเลียแล้วก็จะเป็นญี่ปุ่นนะครับแนะนำถ้าใครมีงบมากให้ใช้ที่ ญี่ปุ่นนะฮะ ping จะน้อยกว่าออสเตรเลียออสเตรเลีย ping จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ญี่ปุ่นก็ประมาณอยู่ที่ร้อยหนึ่งเก้าสิบนะครับเห็นผลนะฮะ ping ห่างกัน ยี่สิบสามสิบ ก็เห็นผลนะฮะ ก็ อย่างว่าครับถ้าคุณเลือกเซิร์ฟญี่ปุ่น คุณจะชำระเงินสูงมาก อย่างเช่นออสเตรเลียชำระ ห้าสิบ แต่ถ้าคุณเลือกเป็นญี่ปุ่น คุณจะชำระเป็น แปดสิบ ดอลลาร์ ก็คือจะ ห่างกันประมาณ สามสิบ ดอลลาร์นะครับผม สำหรับข้อดีข้อเสียของเว็บไซต์สีฟ้านี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าให้ผมแนะนำครับผมยอม ping สูงร้อยกว่าแต่ยิงกันได้เล่นได้ ขับรถ warp นิดหน่อยอ่าแต่ผมยอม ที่จะไม่ให้ข้อมูลผู้เล่นสูญหายผมขอแนะนำให้เช่าเว็บสีฟ้า นะครับสำหรับตัวผมนะครับสำหรับคนอื่นก็อยากเช่าถูกๆ ping น้อยๆก็เชิญค่ายเหลืองนะฮะแต่ผลที่ตามมา แน่นอนครับข้อมูลผู้เล่นสูญหายแน่นอนคุณต้องมานับหนึ่งใหม่ครับผู้เล่นทุกคนชดเชยของต่างๆนานา ลำบากแน่นอนครับผมโอเค อันนี้ก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเว็บไซต์ทั้งสองอย่างนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำการสอนการตั้งค่าเว็บเว็บสีฟ้าแล้วกันโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมถ้าถูกใจกดไลค์ชอบใจกดแชร์รักกันกด Subscribe นะครับผม